อ๋อไม่ได้ไม่นาน
ฮะ
อ๋อไม่ได้ไม่นาน
ทำไม ล้อนะ มันเบะนะ
ไม่
ใหญ่หนู
อยากบ้านรถบาง
อ๋อ
ขึ้นไป
ทำไป
พันสามร้อยอ่ะ
ไปไกลพันสี่
ฮะ
ไปไกลพันสี่
อี
นั่นยังโมไปไหน
ฮะ
โมไปไหน
ต้นตะเต็ง
ฮะ
ต้นตะเต็ง
ตะเซงนะ
ตะเต็งใหญ่ๆ
อ๋อ ลวก
พอตะกี้เห็น
พอตะกี้
แล้วก็ทำที่บ้าน
นี่ครับทีมงานก็มาให้กำลังใจคนขับครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับ
ไอ้โง่
ไปแล้วไปน่าจะขี่นะขี่รถไปก่อนแหละ
การกรอยมันเด้อเจ๊
เอ๊ะวังเด้อวันที่วันที่สิบเจ็ดวางวันเด้อเจ๊ สิบเจ็ดติดโตเลย เดี๋ยวไปดูทางแคบๆครับเทรลเลอร์ก็จะเข้าไปลำบากนิดนึงครับ เดี๋ยวปีหน้าอาจารย์ฟลุกจัดแน่ครับ น้ำหนักนี่สี่ตันเจ็ดครับผม ไม่ใช่เบาๆนะ ถ้าอยู่เทรลเลอร์แท่นเตี้ยอย่างนี้ก็จะดูเหมือนไม่ค่อยใหญ่แต่ถ้า
ยามนี้
ขึ้นเทรลเลอร์สูงๆนี่จะดูใหญ่มากครับ
ยอมเต็มรู้เสีย
ดูครับทางครับ ตรงนี้ยังกว้างนะยังมีที่แคบกว่านี้ครับ ถ้าบนลาดยางนี่เขาไม่ใส่โฟวินนะแต่ถ้าทาง ที่เป็นดินนี้เขาจะใส่โฟวินครับ คือบนลาดยางไม่จำเป็นต้องใส่แล้วครับ เขาจะ save อ่ายางนะครับ save ยาง save เดือยหมู ต่อไม้เด้อหรอกพี่ต่อไม้เด้อ เฮ้ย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  ชานใจ
คิดได้
เขียนเอ้ยโตรหนึ่ง โอ้ไปแล้วครับ นี่ครับที่มันแคบนะครับ
กับไอ้กระเบอร์นู้น
ไม่
หน่อย
จุลเบิกเลยเนี่ย เช็ดนิดเดียวครับ ที่มันแคบมากนะ ข้อเสียของรถใหญ่ก็จะประมาณนี้เลยครับ เคลื่อนย้ายยากลำบาก แต่ถ้า อยู่หน้างานแล้ว รถใหญ่ๆครับได้เปรียบ ครับผม
หับเลยหับเลย mình bật bật đấy đấy cái tân này
หน่อย
tân đấy và tháp phạt tình những tiền nó mình
<laughs> ชบเลยเนาะ
เราเรียกเลยเนาะ ถ้าจะพูดนี้มันไหม
<laughs> คุณพี่
เมื่อกี้เด้อผู้รองทาง
น้องกดเตรก็กดลือ เต้น้องกดเตรก็กดลือ ไม่ได้กด ทางก็จะ ลำบากหน่อยครับ <laughs> ล้วงเข้าไม่ถึงครับ เออ คันนี้ใหม่ครับคันนี้ก็ใหม่เหมือนกันนี่ซื้อมาพันสามเนี่ย เออพันสามครับ ขี่ไปท้องไร่ท้องนาครับ มาจากไหนเมื่อกี้
บ้าน
อ๋อ
เอารถหกล้อไปเก็บ อะไรพูดกัน
ฮะ น่าจะด็อกเตอร์ กระโลงรถนะมือจากกระโลงรถ
นี่ช่วยพูดเลย
หน่อย
ร่าง
ร่างร่างเราประมาณชนะมาเอ้ยตัวนี้
ช่วยร่าง ไปมาประตูรถแต่เจอ
ก็ จะลากให้ได้ใกล้ที่สุดครับ รถเกี่ยวนี่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเดินครับเป็นไว้แต่จำเป็นจริงๆ จะยืดอายุการใช้งานของ ช่วงล่างนะ มีแต่เท่าเกทั้งนั้นครับนี่ โอ้โห มอไซค์ก็มันเหมือนกันครับ เออ เดี๋ยวเสียฟลุกปีหน้าไม่แน่ครับ เขาเกริ่นเกริ่นไว้แล้ว
วิ่งดีอยู่เนาะ
ฮะ
ก็ร้อยวิ่ง เออวิ่งเนาะ
ตีมโอ้ยตี วิชาวิเช็ด จะเดินได้เท่าไหร่ น่าจะลงเดินตรงนี้หรือเปล่า
เห็นเห็นเห็นรอยไหมนั่นน่ะ ตรงนั้นเลย ไม่เห็นรอยตรงนั้นไหมรอยไม้อ่ะ
โอ้โหโหโห
เห็นรอยไหมเกือบชนไม้อ่ะ เออ
ตรึบได้ ลงเดินไปนะ
ลบลบฝั่งนู้นเบียดฝั่งนี้
มันแคบเนาะ
อืม ลงเดินไปเลยเทพเลย
พูดอะไร
นี่อ่อนอย่างนี้มันจะค้ำได้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกมันก็
นี่ไม่ลงตรงนี้เมื่อกี้ถ้าลงอ่ะ ได้
คอยตุ่นบ้าง
ที่ทางไปทั่วตัวนี้
<laughs>
แล้วก็ถ้าพบ
เดี๋ยวถอยมาครับ
ลงมาก่อนลงมาก่อนโค้งโค้งสเก็ตโค้ง
เอา
ตกทาง
<laughs> โอ้
โอ้ จอดจอดนะ ทำได้ไหมตอนนี้ ได้อยู่
มันก็แข็งกับฝั่งนู้นอยู่
วางจอดเลย จอดได้ใช่ปะ ลงได้อยู่ เอ๊ะฮอตบอกลอง
ฮะ
ฮอตไหม
จะเคลียร์ตัวไม่อดตัวโน่นเลย
ฮอตไหมเนี่ย สมุกที่แต่ว่า แข็ง ไปนั่งอยู่ไง
ไม่เอารถไถเก็บไว้
เดี๋ยวดึงเนาะ ประมาณตันก่อน
ซีตันจิต อืม
ต้นเตอเนาะ
น้ำหนักเท่าหกล้อวนเลย
นี่ แล้วเมื่อเจอเขาเปิดโบชัวนะสีตันจิต
มัน เอา เอารถไถ
อ๋อ
รถไถลองจอดขึ้นบนหกล้อแล้วเอาหกล้อวนขึ้นบนนี้ แล้วเอารถไถลากไปเพชรบูรณ์
ตัวเลย
อ๋อ <laughs> เอาไทยลากนะ
ใช่ ยัดโนประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ แต่หมดค่ายาง
ไปถึงนั่นเปลี่ยนยางใหม่เลยเลย
ไม่กลับเลย
ได้ยัง เออ
ตลาดมือช่วยดิ
ไม่ช่วย กระบอกมือดิ ตีรถรถว่างคลังเนาะ
วาง
แต่เอฟฝั่งโน้น นี่เสียงเอียดรู้เลย
แต่รู้ไหน
รู้ไหนเรา
เมียนมาร่วนไหน
<laughs> เอ๊ะบ่มารุ่นก็มาตะเน่งโด
มันยอมโทมรับแม่น
<laughs> ยังโทรมาตะเน่ง
รถมารถมา เกินเนาะ จะลงเกินหน่อย
ต้องต้องใส่เสียงของญี่ปุ่นนี่
อืม
ฮะ
เสียงของญี่ปุ่น
อ๋อไอยังไง ไอเสียงยังไง
เมื่อนี้เมื่อนี้มีคุยกับใคร เอออยู่มาฟันเลยเลย
เอออยู่มาปันเลย จัด
จัด
ยังลูก
ตัวใหญ่แต่ตัวกลอง
ฮะ
ช่างใหญ่แต่ตัวกลอง
ดูกล้องเลย
เอาไว้ใจกัน
โอ้โถเกมาจากไหนนี่ มารถราบอเนี่ย ไอ้รถใครครับ
ยอมครับ
ฮะ
รถเมียน้อย
รถเมียน้อยโอ้สุดจัดเลยเราไปเจอเนี่ย
นี่ ต้องอ่ะหกสองกี่เป๊ะอันนี้มันต้องเนี่ยหนอ
น่ะ
เนี่ย ก็ต้องเนี่ยลูกไปหมก อันนู้นบัง มือมือเราดิแปะจะได้หกสอง ไปหมก
อย่างอ่อน
เป็นบาร์ซี
โอเคครับเดี๋ยวไปดูตอนเกี่ยวกันเลยครับผม ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ